สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่ในตึกแห่งหนึ่งที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เราก็จะเข้าไปดูกันนะฮะ
เย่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 ว้าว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 เฮ้ยเฮ้ย ว้าวนี่เฮ้ย
วิ่งวิ่งจากตรงนี้
สวัสดีครับผม วิ่งวิ่งเออสวัสดีครับผมนี่ครับสวัสดีครับ นี่ครับเรามาเจอหัวปั่นครับผม ซูมเข้าซูมออกเฮ้สวัสดีครับผมสวยจังเลยครับผม ว้าว ว้า ไปนู่นแล้วเฮ้ยเราจะอยู่ตรงนี้อีกนานไหม
มันบักถ่ายเลยถ่ายเลย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะพุ่งไปหาใคร เฮ้ยหอยเฮ้ยหอยทากเฮ้ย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 
มาแล้วคนสองคน
เฮ้ยอ่าตอนนี้ผมอยู่กับอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่าหอยทากอ่าวิ่งแล้วเออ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 อ่า เราเจอทางออกแล้วทางนี้ตรงมาลงมาเลยลงมาเลยเลยเลยเฮ้ยโดนปั้มแล้วโดนปั้มแล้วเฮ้ยลงมาแล้วเร็วเร็วเข้ามาสาวน้อยเอ้ยมันตามหลังมาแล้วตอนนี้เราก็มีชีวิตรอดอยู่ตรงบนยานะตอนนี้สองคนฮาร์ดี้กับแทนหายไปไหนก็ไม่รู้
เราเหลือสองคน
เออเออเออพวกเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้เออโอ้ยเชี่ยเฮ้ยเฮ้ยหนอนเฮ้ยหนอนเฮ้ยปีนขึ้นมาไม่ได้ว่าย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 ปีนขึ้นมาไม่ได้ว่าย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 เราพบ
ใช่
นี่โว้ย
เราพบผู้รอดชีวิตแล้ว นี่เนี่ย
อารมณ์ในกายโยคัมมาคัมมอน
เออ ข้ามมาข้ามมา ไม่ไม่ไปทางอ้อม ทางนี้เอาแล้วโดดลงไปทำไมนะ
เฮียตก ตก